สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ปล่อยปลานะคะ เหตุผลก็เพราะว่าไปไม่ทันตื่นสายแล้วก็มีคนเหมาไปแล้วนะคะ แต่ก็ได้ใส่บาตรอยู่ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ทั้ง เจ็ด วันจะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคพวกคุณกันบ้าง ส่วนใครที่รอแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลแก้วลงไปแล้วนะคะ ถ้าดูใน Facebook ดูที่ปักหมุดได้เลย แต่ถ้าดูใน YouTube ไปเสิร์ชคำว่าแนวทางการเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมของหมอแก้วแม่นชัวร์ได้เลยนะคะ และ ไอ จี ก็เลื่อนดูได้เลย ลงให้หมดแล้วทุกช่องทางเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไร แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าถูกหวยแล้วแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญต่อ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้ซื้อเลข เลขนำโชคประจำตัวคุณ คุณรู้สึกว่าเลขนี้เป็นเลขมงคลสำหรับคุณ คุณซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะ คนวันอาทิตย์ ส่วนคนวันจันทร์และวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ โดยเฉพาะเบอร์มือถือของคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ย้ำนะคะ ให้ซื้อเลขท้ายเบอร์มือถือของคุณพ่อ แต่ถ้าคุณพ่อไม่มีมือถือ ก็ซื้อเลขวันเดือนปีเกิดของท่านเอามาบวกรวมกันแล้วก็ซื้อได้ แต่ในกรณีที่คุณพ่อเสียชีวิตก็ให้เอาวันเดือนปีที่ท่านเสียชีวิตมาบวกรวมกันแล้วซื้อค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันพุธนะคะ วันพุธนะคะ แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ คุณแม่ยังอยู่ก็ง่ายเลย โทรไปถามท่านเลยว่าท่านชอบเลขอะไร ซื้อเลขตามที่ท่านชอบ เพราะท่านจะให้โชคให้ลาภเรา แต่ถ้าท่านเสียชีวิตแล้วก็เอาเป็นปีพศที่ท่านเสียชีวิตค่ะ เพราะท่านจะให้โชคให้ลาภเราจากการที่ท่านไปนะ โอเคค่ะ มาดูกันที่วันพฤหัสค่ะ วันพฤหัสแก้วแนะนำว่าวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะ คำว่าการเรียนการศึกษาหมายถึงว่าคุณจบมาปีไหน คุณซื้อจบปีการศึกษาที่คุณจบก็ได้ รหัสนักเรียนนักศึกษาของคุณก็ได้ หรือเกรดเฉลี่ยที่คุณจบก็ได้ค่ะ แต่ถ้าคุณจบมานานแล้วจำไม่ได้ก็ลองดูเลขของคนใกล้ตัวที่ยังเรียนหนังสืออยู่ว่าเขารหัสนักเรียนนักศึกษาอะไรนะคะ หรือเลขที่ประจำห้องอะไร ส่วนคนเกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้วซื้อทะเบียนรถสิจ๊ะ วันนี้เลขทะเบียนรถจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ย้ำคนเกิดวันศุกร์ซื้อเลขทะเบียนรถตัวเองเลยจ้า ส่วนคนวันเสาร์นะคะ แนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครอง คนรักคู่ครองของคนที่เกิดวันเสาร์จะให้โชคให้ลาภพวกคุณไม่มากก็น้อยค่ะ ถามเขาหรือเธอว่าเขาชอบอะไรได้เลย ส่วนถ้าเขาเออเราเป็นคนโสดไม่มีคู่ชีวิตเนาะ ไม่มีแฟนเนาะ ก็ซื้อเลขที่คนที่เรารู้สึกเรารักและผูกพันที่สุด บางครั้งไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนค่ะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก็ได้ค่ะ บ๊ายบายนะคะ